กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ้อกับท้าวซาลิก๋อง channel อีกแล้วครับพี่น้อง วันนี้เลิกงานมาก็เป็นตำซั่วข้าวปุ้นพี่น้อง ตำซั่วข้าวปุ้นใส่ข้อไก่ ข้อไก่ก็มีลูกชิ้นทอดนำมื้อนี้ คักแล้วพี่น้อง มื้อนี้คักแล้ว ผักก็มีกะหล่ำกับแตงนี่แหละครับพี่น้อง อ่ะ บ่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว ท้าวซาลิก๋องลงมือเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นก็ขอฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดแจ้งเตือน ฝากนี่เด้อครับพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ท้าวซาลิก๋องแน่ ครับผม ขอบคุณครับ รสจัดจ้านอยู่ดีพี่น้อง ข้อไก่ บ่อยากเฮ็ดคลิปยาวพี่น้อง ย้านพี่น้องเบื่อ ลงสั้นๆ พอได้ใจความ ม่วนๆ ไปนำกันพี่น้อง <laughs> ม่วนๆ กับท้าวซาลิก๋อง แซ่บๆ นำกันกับท้าวซาลิก๋องครับ ชิ้นทอด เสียงรถอีกแล้ว มีทุกเมื่อพี่น้อง เสียงรถ รถพ่วง รถหยังเป็นโรงงานนะ ทางผ่านไปโรงงานครับ ข้อไก่พี่น้อง มื้อนี้ฝนบ่ตก <coughs> อบอ้าวขนาดกัน อากาศพี่น้อง ใส่มือแล้วพี่น้องจังคัก จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ท้าวซาลิก๋องนำนะครับ ขอบคุณครับ ท้าวซาลิก๋องบ่อยากเฮ็ดคลิปยาวครับพี่น้อง ว่าสั้นๆได้ใจความ รวบกระทัดรัดจะดีกว่าบ่ ท้าวซาลิก๋องได้ลองเบิ่ง คือสั้นๆจัก 5 6 7 นาทีนี่กำลังเบิ่งดีพี่น้อง รถพ่วงอีกแล้วพี่น้อง <coughs> เสียงรถพ่วง กูรู้สึกตอนของพี่ของหัน รถพ่วงพี่น้องรถพ่วง เผ็ดเลยพี่น้อง <coughs> เอาแบบ เน้นๆเนื้อๆเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> บ่อยากให้มันคลิปยาวนะพี่น้องมัน พี่น้องสิรำคาญเนาะเสียงรถเสียงเรือเอาแบบ สั้นๆได้ใจความเนาะขอบคุณสำหรับการ ติดตามรับชมด้วยครับพี่น้อง การกระทำใดว่าจาใดบ่เหมาะสมก็ ครับขออภัยไว้ณที่นี้ ครับมื้อนี้ท้าวซาลิก๋อง ก่อนที่ไปก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจท้าวซาลิก๋องแน่ สำหรับมื้อนี้ขอจบแค่นี้ครับพี่น้องขอบคุณครับ